ไปกันที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะ แรงงานจังหวัดกระบี่เสริมทัพเครือข่ายแรงงานค่ะ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้แก่อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน เพื่อขยายการทำงานของเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ที่โรงแรมกระบี่ฟอนเบลรีสอร์ทค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นายสมปราดปรามสงครามค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานค่ะ ในการแก้อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงานเพื่อขยายการทำงานของเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าบัณฑิตแรงงานอาสาสมัครแรงงานคือกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานของกระทรวงแรงงานในระดับพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานระดับท้องถิ่นค่ะซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์ความรู้การแจ้งข้อมูลข่าวสารและเบาะแสการทำความผิดในฐานความผิดเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ